มาครับ แข่งแบบครับต่อ สกูตเตอร์ต้องมีเงินให้ห้าพันได้แล้ว จัดไป มาฮะ สกูตเตอร์ฮะ จุดนี้มันจะแรงอาหาร ไอ้มีรถจิ๊บเว้ย เท่าไหร่ฮะ แข่งทั้งหมด สามร้อย กว่าเมตร โอ้โห สกูตเตอร์แรงว่ะ สองล้อแรงว่ะ โอ้โห โอ้โห ได้ใจเว้ย โอ้โห โอ้โห เร็ว เร็วจนลืมถังน้ำมันนะทุกคน โอ้โห อะไรอีกเก้าสิบเมตร จะเข้าเส้นชัยแล้ว โอ้โห โอ้โห ยกล้อครับผม ไอ้เงี้ย ตายคาเส้นชัยครับผม มา มา รถที่สอง แข่งสามรถนะฮะ ไปฮะ ไปแล้วครับผม ไปอีกแล้วครับผม ยกล้อหน่อย ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว ไป ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้คนจะไป คนจะหลุดแล้วเลย ไปอ่ะ โอ้โห โอ้โห อยู่นั่งอย่างนี้เลย นั่งแบบ เอ้ย นั่งแบบชันเข่าเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 ไปต่อ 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 โอ้ มันมากครับทุกคน มันมาก โอ้โห หน้าเกือบพุ่ง โอ้โห มาแบบซุปเปอร์แมนนะฮะ มารถนี้ไม่ต้องซีเรียสมากครับ ชนะสอง รถติดตามกันละ มา ไปยาวๆครับ ไปยาวๆครับทีนี้ ไปยาวๆ ไปยาวๆ ตาย โอเค โอเค ได้ที่หนึ่งอยู่ ไม่มีปัญหา อ่ะ ไปครับผม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ เอาอีกสักตาเลย สามรถอีกแล้วเหรอ มา รถอย่างแรงครับทุกคน ปุ๊บ ฟุบ อือหือ ฟุบ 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 โอ้ ปุ๊บ ไปครับ ยกล้อ อู้ ยกล้อ อู้ คน แปดสิบเมตร เจ็ดสิบ โอ้ โอ้ ไปต่อครับ อือหือ ไปต่อครับ โอ้โห หัวเกือบทิ่ม โอ้โห เข้าเส้นชัยครับผม มาครับ รถสองฮะ มา ตานี้ผมจะชนะทุกสามตาเลยไหมเนี่ย อือหือ มา ยกล้อ โอ้ อือหือ กดแล้ว ไปเลยครับ อือหือ กดหัวลง ไปเลยครับทีนี้ ฟุบข้ามได้ครับ ข้าม ข้ามไปได้ กดลงมา เอาอีกร้อยเมตร ทุกคนร้อยเมตร ไป ข้ามน้ำไป ไป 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 โอ้โห อื้อหือ เกือบล้ม ท้ายนี้ฮะ ขอชนะหน่อยเถอะ อยากชนะทั้งหมดนะ ไป ขึ้นเนินก่อนเลยมาถึง ไป โอ้ โอ้โห ไม่ผ่านฮะ เฮ้ย คันนี้จะแซงปะ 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 ไป โอ้โห สูสีมากทุกคน สูสีมาก ไป ไป โอ้ย ร้อยเมตร อือหือ โอ้โห เอ้ย ยังไม่ตายฮะ เรายังไม่ตายฮะ อีกห้าสิบเมตร อีกห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตร ไม่แพ้ ไม่ชนะ ตายตอนสี่สิบเมตร โอเคครับผม ไว้ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ